เลยนะคะว่ามันไม่ใช่ส่วนหนึ่ง แต่มันเป็นกลไกหลักเลยตอนนี้ที่เราจะต้องทำเพราะว่าโลกตอนนี้ ยกระดับเรื่องของความยั่งยืน Green Tourism เนี่ยเป็นมาตรฐานของการท่องเที่ยวระดับโลกไปแล้ว โดยเฉพาะในประเทศในยุโรปเนี่ยเขาไปไกลมากแล้ว เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยนักท่องเที่ยวที่จะมาบ้านเราเนี่ยเขาต้องมาดูในจุดนี้ว่าเราได้ทำเรื่องนี้ให้ความสำคัญหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เออก็เลย เวทีในวันนี้เราก็จะเหมือนกับ สร้างความตระหนักรู้ให้กับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นรัฐ เอกชน ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายอะว่าถ้าเราไม่เริ่มเราก็จะตกขบวน การท่องเที่ยวไทยเราที่ ขับเคลื่อนมาด้วยดีเนี่ยมันก็จะไปไม่ทันโลกเขา เพราะเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยมันไม่ใช่คนใดคนหนึ่งทำได้ หรือว่า Green Green เอ่อ Green Tourism ที่จะเป็น Net Zero ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทั่วโลกเขาเขาคำนึงถึง มันถึงมีการประชุม คอป ขึ้นทุกปีว่าตั้งเป้าว่าจะเป็น Net Zero ภายในเท่าไหร่เท่าไหร่ ซึ่งการประชุมวันนี้เขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเป็นสู่ปี สองพันสามสิบ ใช่ไหมคะ ซึ่งในปีซึ่งอีกไม่กี่ปีก็จะถึงแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้เราถึงอยากจะบอกให้ทุกคนทุกภาคส่วนเนี่ยได้มาร่วมมือกัน ซึ่งเรื่องนี้ มันหลายภาคส่วนโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยยังมีความรู้น้อยเกี่ยวกับว่าทำยังไงให้ไปไปถึงจุดนั้นวิธีการ ซึ่งหน่วยงานเราก็ต้องลงไปโคชชิ่งไปให้คำแนะนำว่าเราจะต้องเริ่มที่แต่ละปัจเจก บุคคลก่อน แล้วมันถึงจะมัดรวมไปเป็นเป้าหมายสู่เป้าหมายได้ เอ่อแล้วที่สำคัญมันทำคนใดคนหนึ่งไม่ได้ มันต้องต้องร่วมมือกันแล้วก็ไปทั้งองค์คาพยพอะค่ะ